ไลฟ์มาตั้งแต่เที่ยงแล้ว ไม่มีแม่แวะเข้ามาเลย ก็ยังเงียบเหมือนเดิมเลย ก็ยังเงียบเหมือนเดิมเลย วันนี้เพิ่งได้ทานสามตะกร้าเองค่ะ สมแพ็คค่าซ่อมรถ ตัดหญ้าน้องมุก ตัดหญ้าน้องมุก สองพันคะแนนค่ะ เมตตาน้องหน่อยนะคะ เมตตาน้องหน่อยนะคะ ผลไม้ยี่สิบเจ็ดตะกร้าหนึ่งตะกร้าห้าสิบคะแนนค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามากันได้จ้ะแม่แม่ ผลไม้ออนไลน์ตะกร้าละห้าสิบคะแนนนะคะ ช่วยเหลือน้องช้างกันได้นะคะ น้องก็ยืนรอนะ รอคอยทุกท่านเลยจ้ะแม่แม่จ๋า ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องกันเยอะๆนะคะ เมตตาเอ็นดูน้องหน่อยนะคะ รอรอทุกท่านเลยจ้า ขยับตะกร้าป้อนน้องกันสักนิดนะคะ คุณแม่จ๋า สวัสดีค่ะคุณแม่เยา สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีจ๋าผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาหน่อยนะคะ เมตตาป้อนผลไม้น้องมุกได้จ้านะก็รอทุกท่านเลยนะคะ ขยับตะกร้าให้กับน้องได้ทานด้วยนะคะนะช่วยเหลือน้องกันได้จ้ะแม่แม่ นะน้องมุกนะคะแม่จ๋าก็ยังยืนรอนะท่านใดเนาะจะเมตตาให้กับน้องได้กินได้ทาน นะวันนี้ก็สู้กันมาตั้งแต่เที่ยงกันแล้วค่ะแม่จ๋าเงียบสุดๆเลย ฝากด้วยนะคะ ขยับตะกร้าให้น้องด้วยนะคะ เมตตาเอ็นดูน้องหน่อยจ้า โอ้ นะเฝ้ารอทุกท่านเลยนะคะ ขยับตะกร้าให้น้องหน่อยนะคะคุณแม่จ๋า เมตตาช่วยเหลือน้องได้จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า นะเข้ามาแล้วก็อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านน้องไปไหนเลยนะคะแม่แม่ เข้ามาทักทายพูดคุยสอบถามกันได้นะคะนะเฝ้ารอผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยค่ะ ขยับตะกร้านะช่วยเหลือน้องสักนิดนะคะ แล้ววันนี้ก็ค่าอาหารก็หายากอยู่แล้วเนาะนะรถก็มาเสียอีกนะคะแม่ อาหารก็หายากอยู่แล้วรถมาเสียอีกใจแม่จ๋านะเราก็ ไม่รู้จะทำยังไงเนาะนะรบกวนแม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีจ้านะโอนไปแล้วนะคะนะโอนไปแล้ว